Nissan Frontier สองพันยี่สิบหก เป็นรถกระบะรุ่นใหม่ที่พัฒนาอย่างโดดเด่นจากรุ่นก่อนหน้า สะท้อนถึงความแข็งแกร่งทันสมัยและความหรูหราในเวลาเดียวกันเป็นการผสมผสานระหว่างพลังสมรรถนะ ความทนทานและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวันอย่างลงตัว ตัวรถมีรูปลักษณ์ที่ทรงพลังด้วยเส้นสายคมชัดและสัดส่วนที่สมดุล ด้านหน้ามีเอกลักษณ์เฉพาะด้วยกระจังหน้าสีดำเงาขนาดใหญ่ประดับโลโก้ Nissan ตรงกลาง พร้อมไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบที่รับเข้ากับฝากระโปรงที่สลักเส้นสายสปอร์ตชัดเจน กันชนหน้ามีดีไซน์สองโทนระหว่างสีเงินเมทัลลิกและสีดำด้าน เพิ่มความรู้สึกแข็งแกร่งและพร้อมลุย ขณะเดียวกันก็ยังคงความเรียบหรูสำหรับใช้งานในเมือง ด้านข้างของตัวรถเน้นเส้นสายที่ดูแข็งแรง ช่องล้อขนาดใหญ่รับกับล้ออัลลอยลายใหม่และยางออฟโรดที่เสริมบุคลิกให้ดูพร้อมสำหรับทุกเส้นทาง เสาและขอบกระจกถูกออกแบบให้ลู่ตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ด้านหลังของ Frontier ดูบึกบึนไม่แพ้กัน โดยฝาท้ายประทับคำว่า F R O N T I E R ตัวใหญ่ชัดเจนบ่งบอกความมั่นใจในตัวตนไฟท้ายเลดทรงโมเดิร์นให้ลายแสงที่โดดเด่นยามค่ำคืน กันชนหลังออกแบบให้มีฟังก์ชันพร้อมบันไดขึ้นท้ายรถและจุดยึดลากจูงที่แข็งแรง พื้นกระบะบุด้วยวัสดุป้องกันรอยขีดข่วนและติดตั้งระบบไฟส่องสว่างภายในกระบะ เหมาะทั้งสำหรับงานบรรทุกและการเดินทางผจญภัย ภายในห้องโดยสารของ Nissan Frontier สองพันยี่สิบหก มีการยกระดับคุณภาพและความสะดวกสบายอย่างชัดเจน แผงคอนโซลกลางออกแบบอย่างทันสมัย เน้นความเรียบหรูและใช้งานง่าย ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและนำทางในตัว มาตรวัดผสมผสานระหว่างเข็มอนาล็อกและจอดิจิทัลที่แสดงข้อมูลครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ความดันลมยาง หรือโหมดการขับขี่วัสดุภายในเลือกใช้หนังแท้ตัดด้วยลายเย็บตะเข็บคู่และตกแต่งด้วยขอบเมทัลลิกเพิ่มความพรีเมียม เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับการปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศ เพิ่มความสบายตลอดการเดินทางแม้ในรุ่นพื้นฐานก็ยังมอบความรู้สึกแข็งแรงและทันสมัย ส่วนรุ่นท็อปให้บรรยากาศใกล้เคียงรถ เอส ยู วี หรูระดับสูง หัวใจของ Frontier สองพันยี่สิบหก อยู่ที่เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดแปด ลิตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดให้กำลังและแรงบิดที่ตอบสนองรวดเร็ว รองรับทั้งการลากจูงและการขับขี่ทางวิบาก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ Intelligent สี่คูณสี่ ช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทางเปียกลื่นหรือทางหินระบบกันสะเทือนและโครงสร้างช่วงล่างได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อความนุ่มนวลและการควบคุมที่แม่นยำ การบังคับเลี้ยวให้ความรู้สึกแน่นและมั่นคงทั้งในการขับในเมืองและทางออฟโรด ในด้านความปลอดภัย Frontier สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Safety Shield สามร้อยหกสิบ ซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมการตรวจจับคนเดินเท้า และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าแรงดึงสูง พร้อมโครงสร้างดูดซับแรงกระแทกที่ออกแบบเฉพาะเพื่อปกป้องผู้โดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีภายในยังคงเป็นจุดเด่นสำคัญ ระบบ Infotainment ถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย ปรับแต่งได้ตามความชอบมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ และสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างเป็นธรรมชาติ ระบบเสียงพรีเมียมจาก Fender ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดลึกเสริมประสบการณ์การขับขี่ให้เพลิดเพลินตลอดเส้นทาง ภายในยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ที่ชาร์จไร้สายและพื้นที่เก็บของมากมาย ส่วนเบาะหลังได้รับการออกแบบใหม่ให้มีพื้นที่ขากว้างและช่องแอร์เฉพาะ ช่วยให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายไม่ต่างจากด้านหน้า ด้านสมรรถนะเชื้อเพลิงได้รับการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัดด้วยการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์และระบบจัดการเครื่องยนต์อัจฉริยะ เพื่อให้ได้กำลังสูงสุดในขณะที่ประหยัดน้ำมันที่สุด สำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม มีข่าวลือว่า Nissan กำลังพัฒนาเวอร์ชันไฮบริดของ Frontier ซึ่งอาจเปิดตัวในปีต่อไปเพื่อขยายความสามารถในการแข่งขันในตลาดรถกระบะที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคพลังงานสะอาด ประสบการณ์การขับขี่ของ Frontier ใหม่นั้นเต็มไปด้วยความสมดุล ระหว่างความสบายและความแข็งแกร่ง บนถนนเรียบให้ความนิ่งและเงียบภายในห้องโดยสาร ระบบกันสะเทือนซับแรงกระแทกได้ดี ส่วนบนทางขรุขระ รุ่นออฟโรดที่มาพร้อมช่วงล่างพิเศษและระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน Hill Descent Control สามารถรับมือกับพื้นผิวที่ไม่สม่ำเสมอได้อย่างมั่นใจ ความสูงใต้ท้องรถและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องช่วยให้ขับผ่านเส้นทางยากได้โดยไม่กังวล ระบบเลือกโหมดการขับ Terrain Mode ช่วยให้ผู้ขับเปลี่ยนระหว่างระบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อได้ง่ายดายเพียงหมุนปุ่มเดียว ทุกมุมมองของ Frontier แสดงถึงความตั้งใจในการออกแบบ ตั้งแต่ด้านหน้าที่ดูทรงพลังไปจนถึงเส้นสายด้านข้างที่กลมกลืนอย่างมีศิลปะ ไฟหน้าแบบปรับอัตโนมัติช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในทุกสถานการณ์ โทนสีภายนอกมีให้เลือกหลากหลาย เช่นสีเทา Gun Metallic น้ำเงิน Deep Blue Pearl เทา Boulder Grey และแดง Red Alert สำหรับผู้ที่ต้องการลุคสปอร์ตเข้มขึ้นยังสามารถเลือกแพ็กเกจตกแต่งสีดำรอบคันได้อีกด้วย Nissan Frontier สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการพัฒนาและความทนทานที่สืบทอดมายาวนาน